สี่สิบแปด
สวัสดีครับ เช็คราคา อาหารทะเล อาหารสด ทะเลสด สดใหม่ทุกวัน สองร้อยหกสิบตัวเบลอเลย
ไหน ปูที่ที่กุ้งที่เราย่างวันนั้นเขาบอกโอ้มันไป
สองร้อยยี่สิบ
อร่อยอยู่นะ
ปูม้าสองร้อยสี่สิบนะครับ ก็อันนี้ไซส์สองร้อยสิบ นะสองร้อยหกสิบตัวเบลอเลย นี่สองร้อยหกสิบตัวเบลอเลย นะ ก็ถือว่าไซส์ใหญ่นะ สองร้อยหกสิบ นะครับ
สองร้อยเอ้ย
ก็ ไซส์ใหญ่เลย นะครับสองร้อยหกสิบบาท อันนี้สองร้อยยี่ อันนี้เป็นสองร้อยยี่สองร้อยยี่สิบบาท ก็ไม่เล็กนะก็ใหญ่อยู่ นะครับสองร้อยยี่สิบบาทก็ถือถือว่าใหญ่อยู่ อันนี้ไซส์สองร้อย ไซส์สองร้อยก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้ขี้เหร่หรอกนะครับสองร้อยก็ยี่ก็โอเคอยู่ไม่ขี้เหร่หรอก นะ กุ้งเปลือกแข็งหรือยัง เออ ก็ยังนิ่มๆอยู่นะ
หัวพี่อีกหัวหนึ่งนะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่มันฝ่อแล้วมั้งป่านเนี้ย
นี่ ยังหรอกอยู่ในตู้เย็นบ่
อยู่ในตู้เย็น
อืม นะ ก็ไป ไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ หมึก หมึกกระต้อย หมึกสาย นะครับหมึกสายก็ ไม่สายนะ เช้าแล้ว นี่ตัวใหญ่อยู่ นะครับตัวใหญ่อยู่ ฮะ
ร้อยแปดสิบเหรอ
อืมตัวใหญ่อยู่นี่ตัวใหญ่เลยนี่ย่างได้เลยเลยเนี่ย นะไซส์นี้ก็ย่างได้เลยถือว่าใหญ่เลย นะครับ
ร้อยแปด
อืม
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยยี่สิบบาทครับ
อ๋อสองร้อยยี่สิบเท่าเดิม
เท่ากันกับ เมื่อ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 วันเสาร์
อันนี้ร้อยแปด
ร้อยแปดสิบ หมึกหมึกตำหมึกกระก้อยแต่มันก็ย่างได้อยู่นะแต่ว่ามัน
ไม่อร่อย
เอ่อ มันก็อร่อยอยู่มันก็เหมือนที่เขาย่างขายเขาก็หมึกพวกนี้เลยไปย่างขาย นะ
ฟาร์ม
เนื้อสดนะครับ ปลาสด ส่วนนี้เป็นปลาสดกบ กบตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆ นะ โอ้ดูไอช่อน นะ กบนาเอ้ยใช่ไอช่อนเขาบอกปลาปลาช่อนนามาจากสุพรรณดูที่มันกระเด็นน้ำใส่ ราคาสินค้า รายการถั่วฝักยาว อ่าคืออะไร กำละสิบเหรอ ดอกหอมสิบยอดแมวฟักแมวนะ แล้วก็กวงตุ้งอะไรสิบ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 บาทนะครับกำละสิบ กำละสิบกำละสิบกำละสิบก็ประมาณนี้นะครับต้นหอม นะกะหล่ำกะหล่ำสี่สิบ นะกะหล่ำสี่สิบ ครับ ราคาสินค้าวันนี้สามกำยี่สามกำยี่ นะครับเป็นสามกำยี่นะ นะครับสามกำยี่ ก็โอเคอยู่นะสามกำยี่ ก็พอได้ เอ่อ นั่นอยู่นะครับสามกำยี่ กำยี่
ครึ่งโล
ส่วนหมูก็ โอเคอยู่นะครับก็สดดีอยู่
สวยเนาะ
ดูดูลิ้น
อันนี้คือ
ลิ้น นะครับหมูสวยอยู่นะครับหมูสวยอยู่ เป็นบางที่มันจะเป็นหมูที่ ที่แช่มามันก็ เนื้อไม่แห้งนะครับเนื้อไม่แห้ง
อ้าวทำไมอ่ะ
มาวันนี้มาถูก
อ๋อ
พ่อค้าพ่อค้านอนสามชั่วโมงเลยวันนั้น ครึ่งกิโล
อันนี้ถูกแล้วเหรอเนี่ย
ถูกแล้ว
สวัสดีครับ
เอานี้ด้วยไหม
นะ
ได้เลย
เอาไหมล่ะ ถูกเรียกมาวันหลังก็ได้
วันหลังค่อยมาซื้อ
ฮะ
วันหลังค่อยมาซื้อ
เออวันหลัง
ขนม
พริกสด สุก พริกสดสดนะครับเห็นมันสุกอย่างนี้ไม่หวานหรอกนะ เออไม่หวานเห็นมันสุกๆยังคิดว่ามันจะหวานนะนี่ ไม่หวาน อันนี้เท่าไหร่หนู สิบบาทนะครับก็ โอเคอยู่นะ ก็
ถ้าคนกินเผ็ดไม่พอ
<laughs> ถ้าคนกินเผ็ดถ้าคนกินเผ็ดก็ไม่พอ นะสิบบาท อันนี้เท่าไหร่หนูยี่ อันนี้ยี่สิบบาทนะครับเออก็น่าจะพออยู่ยี่สิบบาทก็พอประมาณนะครับยี่สิบบาท
เออยี่บาท
นะ พริกสดสิบยี่สิบนะครับพริกสดสิบยี่สิบ พาไปดูราคาเห็ดฟางดิ เห็ดฟางนี่ราคาไม่ลงเลยนะ ตลอดปี เห็ดฟางนี่ราคาไม่ดีไม่ลงเลยทั้งปีนะครับยังกิโลละร้อยกว่านะครับเห็ดฟางราคาไม่ลง ถุงอย่างนี้ก็สามสิบบาท
โลยี่สิบปีนี้แพง
นะครับถุงอย่างนี้ก็สามสิบบาทนะ นะครับสามสิบบาทตลาดจะสวยนะครับเห็ดฟางก็สวยมันไม่สวย
เห็ดฟางก็สวยมันอ้วนดี
นะสวยสวย สวยดีครับ เอาอะไรต่อ
ไม่เอา
ผลไม้
เออ
ไป นะ
ถ้าเป็นแพงก็
รา
เออมันจะถูกลงไปสิบบาทค่ะ
หกสิบบาท
ราคาไข่ก็
สาม
เอ
เอาไหม่
อ
แต่ไข่ไม่ไข่ไอ้นั่นเข้าที่ร้านควรฟาร์มมาส่งร้านจะอยู่ตลาดกลาง
อืม
ไข่ใหม่ไหม
ไม่ไข่เข้าทุกวัน
เอองั้นเอางั้นเอาแผงหนึ่ง
ไข่ ไข่เป็ดสิบฟองหกสิบสองบาทนะครับ เอ่อสิบฟองอันนี้เบอร์อะไรนะ
อันนี้อันนี้เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์
ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะไอ้เนี่ยร้านจะอยู่ไอ้ตลาดกลางแล้ว
เบอร์ เบอร์เบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์นี่สิบฟองสี่สิบแปดบาท
ฟาร์มมาส่ง
นะครับแต่ร้านนี้เขาก็ยังขายคงที่อยู่นะไข่ก็ยังไม่ค่อย จะขึ้นเท่าไหร่หรอกนะครับที่ร้านอื่นเขาขึ้นแต่ร้านนี้ก็ยังไม่ค่อยขึ้น
สแกนไหมอ่ะ
ไม่ขึ้น นะครับ
สแกนไหม
เดี๋ยวค่ะแป๊บ
เดี๋ยวแป๊บนะครับก็ราคาไข่ อะไรเยี่ยวม้า เยี่ยวม้าก็ เยี่ยวม้ากับไข่เค็มนี่น่าจะคาราคาเดียวกัน ในราคาสิบบาทเอ้ยแปดบาท นะครับแปดบาท นะ
ที่บ้านฉันยังฝากไม่ได้เลยค่ะ
เชิญครับเชิญ
เอาปอปะ
ยินดีต้อนรับจ้ะ
นะครับ มะม่วง
จ้ะ ปุ๊บ
ถามถามพ่อค้าแล้ว
จ๋าหวานจ้ะ
หวานทุกลูก
สองโลสี่นะคะ
พ่อค้าว่าพ่อค้าพ่อค้าว่าหวานทุกลูกนะครับ
สองจุดสี่คูณสามห้า แปดสิบสี่บาท
น้ำดอกไม้
เปรี้ยวเปรี้ยวก็หวานเปรี้ยวก็
ครับ
นะครับสวยมาก
จ้ะ
เปรี้ยวก็หวาน
น้ำดอกไม้สวยมาก
แปดสิบ
ร้านนี้ร้านเดียวที่เปรี้ยวก็หวาน
จ้ะ
เออเออใช่ พ่อค้าก็อย่างนั้นแหละเขาก็จะตอบอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ถามใครเขาก็ตอบแบบนั้นแหละหวาน
จ้ะ ตามนั้นจ้ะหวานจ้ะ
อืม หวาน
ตามนั้นจ้ะ
นะครับ สวยจริง
สวัสดีครับเชิญครับเอาหนีหมอยหมูหมู เจ็ดสิบบาทครับป๋าโลสอง เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบบาท
อืม เอาส่งไม่เพิ่นนะ
จ๋า
ส่งไม่เพิ่นดู
อ้าวเชิญจ้ะ
นี่จ้ะ
จ้ะ สวัสดีครับ จ้ะ จ้า เชิญครับผม
สงสัยหน่วยปลายเหรอมั้ง
จ๋า
สงสัยหน่วยปลายเหรอวะ
งามอยู่งามอยู่
งามอยู่
เชิญจ้ะ สวัสดีครับผม
นะครับ
จ๋า จ้าจ้า
คนอื่นเรียก
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่
กันไป สวัสดี
ไปซื้อไข่ข่อยก็เลย
แผงขายผลไม้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะเชิญ จ้า